Like a bluebird with his heart removed, lonely as a train.
ในงานการจัดงานมติชนเฮลท์แฟร์ครั้งนี้เนี่ยนะครับเป็นวิสัยทัศน์ของหนังสือพิมพ์มติชนกลุ่มบริษัทที่ได้เห็นว่ามองถึงว่าปัญหาที่จะเข้ามาจากการเปิดพรมแดนของเราในอีก4 ปีนี้เพราะฉะนั้นผมเห็นว่ามันเป็นโอกาสอันดีที่ว่าเราจะมีงานจัดงานมติชนเฮลท์แคร์ขึ้นมาผมถือว่าเป็นเรื่องที่ดีและกระทรวงสาธารณสุขเราก็มีความยินดีที่จะสนับสนุนในการจัดงานดีๆเช่นนี้นะครับขอให้เป็นกิจกรรมที่จะมาช่วย เอื้อต่อการลดปัจจัยเสี่ยงต่อสุขภาพแล้วก็เป็นช่องทางหนึ่งของ เราที่จะมาช่วยกันรณรงค์ที่จะสร้างความรู้ความเข้าใจให้แก่ประชาชนในการเตรียมพร้อมที่จะเข้าสู่ ประชาคมอาเซียนนะครับ
Prison where the sun don't shine, just outside the Freedom River.
ก็เรามีกิจกรรมมากมายเลยนะคะ ส่วนหนึ่งจะเป็นกิจกรรมที่ทุกคนรอคอยเลยก็คือการตรวจรับการรักษาโดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ จาก 16 โรงพยาบาลชื่อดังนะคะ แล้วก็มีบริการฉีดวัคซีน มีโครงการแว่นแก้ว คือให้บริการตัดแว่นให้กับประชาชนวันละ 600 รายอย่างเงี้ยค่ะ ก็อยากเชิญชวนนะคะ เพราะว่างานครั้งนี้เนี่ยมีแค่ 4 วันนะคะ แล้วก็ 1 ปีเนี่ยมีครั้งเดียว ปีนี้ได้รับความร่วมมือเยอะจริง ๆ มากจริง ๆนะคะ แล้วก็ดีที่สุดเท่าที่เคยจัดมาในรอบ 5 ปีนะคะ ครั้งนี้จัดเต็มค่ะ แล้วก็มีการดูแลครบองค์รวมเลยนะคะ ตั้งแต่ฟันสุขภาพ โรคภัยไข้เจ็บ โรคติดต่อ การผ่าตัดศัลยกรรมต่างๆนะคะ เพราะฉะนั้นอยากให้มางานก่อน แล้วก็มาดูมาเสริมความรู้ แล้วก็มาหาทางเลือกให้กับตัวเองนะคะ
Right, you know I've heard some poor fool sing. Somebody, everyone is out there on the loose.